โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว E N C สามศูนย์สอง นะครับ จริงๆอ่ะมันคือ E N C สามศูนย์สอง นะครับ ฟิวเจอร์ เอ็ม สิบหก เอ้ย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผม แต่นั้นไม่ของ Double Bell นะครับ แต่อันนั้น Bell ทั้งตัวจริงนะครับ แต่แค่เปลี่ยนจากโลหะเป็นพลาสติก เพราะมันมันโลหะไม่สวยนะครับ ส่วนเนี้ยเปลี่ยนจากโลหะเป็นโลหะนะครับผม มีแค่ของเดิมที่เป็น E N C นั่นก็คือไส้ในทั้งหมดนะครับ เป็นของ E N C แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอ่าแล้วก็มีท้ายกับแกนท้าย E N C นะครับ แล้วก็หูของ E N C นะครับ ส่วนด้านบนชุดหน้าเนี่ย บอดี้ภายนอกเนี่ยเป็นของอ่าน่าจะเป็นของ Golden Eagle นะครับผม เพราะมันเป็นลายแบบนี้มาถ้าเป็น E N C เนี่ย มันจะมียิงลายตรงนี้ว่า สามศูนย์สอง นะครับ แต่นี้ไม่มีเพราะเป็นของ Golden นะครับ นี่เลยฝั่งนี้นะครับอ๋อบอดี้ของ King Arm เออ ไม่ใช่เบลนะของ King Arm King Arm นะครับ นี่เลยนะครับ มารีนนะครับ ห้าจุดห้าหก NATO นะครับผม เป็นการสกรีนลายนะครับ ถ้าเป็น E N C จะเป็นยิงลายร่องลึกเลยนะครับ แต่ไส้ในเนี่ยมันเป็นของ E N C นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทได้บอดี้โลหะนะครับ ราคานี้คุ้มมากนะครับผม แล้วก็ได้แบตที่ชาร์จลูกหนึ่งถุงนะครับ คุ้มๆเลยนะครับผม เหตุผลที่ทำไมผมสลับเอาบอดี้เอาเพราะว่าจะทำให้ทุกคนรู้ว่าพวกบอดี้เนี่ยของตระกูล เอ็ม สี่ สิบหก ท่านสามารถสลับกันใช้ได้เลยถ้าเป็นไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้านะครับ มันสามารถสลับไปใช้งานได้เลย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สามารถสลับกันได้นะครับผมเอาแล้วก็ตัวนี้ได้ประกับเรียกกันบาดนะครับ แล้วก็ให้มัน grip ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นจริงๆตัวนี้มันก็เป็นกันบาดอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่เขาใส่ข้างบนเผื่อท่านใดจะเปลี่ยนข้างล่างก็ใส่นะครับผมว่ามันก็ทำให้เราจับกระชับมากขึ้นนะครับ ชับมากขึ้นนะผมตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมเล่นนะครับ และถ้าท่าน ถ้าท่านใดไม่เชื่ออ่าผมขันน็อตออกไปแล้ว เพื่อให้ดูว่ามันเป็นของ E N C สังเกตยังไง E N C นะครับ ดูไส้เขาตรงเนี้ยจะเขียนว่า E N C เลยนะครับ แต่จริงๆมันถ้ามองตาเปล่าจะเห็นมองในกล้องไม่เห็นนะครับ ถ้าท่านใดเล่นบ่อยๆเวลาถอดสไลด์ไอ้ถอดชุดบนออกจะเห็น แล้วก็ลูกหัวลูกสูบเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้เลยสีนี้นะครับ E N C นะสีนี้เลยนะครับ เออนะฮะปึ๊บใส่กลับ เวลาใส่นี่แหละปัญหานะครับเพราะว่ามันใส่ยากนะครับ ต้องหาเหลี่ยมหาล็อกให้ลงนะครับถ้าท่านใดคิดจะดึงสไลด์เล่นถอดแบบผมอย่างเงี้ย คือต้องเวลาใส่ก็ระวังกันสักนิดนะครับ เออแล้วก็ hop ก็ อี แอนด์ ซี นั่นแหละคือง่ายๆคือไส้ใน อี แอนด์ ซี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแค่ข้างนอกนะครับผมข้างนอกก็มีแค่ครึ่งครึ่งหลัง อี แอนด์ ซี ครึ่งหน้าของ Double Bell เอ้ยของ King Arm นะครับผมแต่ชื่อคลิปผมตั้งว่า อี แอนด์ ซี นะครับเพราะว่าผมยึดไส้ในเป็นหลักนะครับ แล้วก็ช่องนี้มันก็เปิด ไม่ได้ต้องงัดนิดนึงนะครับเวลาตั้ง hop แต่ไม่ต้องห่วงครับผมตั้ง hop ให้แล้วนะครับท่านก็ไม่ต้องตั้งได้ไปก็ซัดได้เลยนะครับ ส่วนรางพวกนี้ก็สามารถเอาพวกนี้ออกได้เราสามารถติดเลเซอร์ไฟฉาย red dot นะครับหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆแล้วแต่พวกท่านจะติดเลยชุดบนก็เป็นไอไอไอ CQB ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเรียกเป็นอ่าเป็นศูนย์หลังแบบนี้สามารถถอดได้นะครับบิด บิดฝั่งนี้ก็ออกแล้วนะครับบิดฝั่งนี้ก็ออกแล้ว นะครับ นะเนี่ยแค่นี้เองนะครับ โอเคมาถึงเวลาการใช้งานนะครับการใส่แบต <coughs> เหมือนตัวที่ผมบอก เอ็ม สี่ อ่ะ อ่ะ โอเคลืมตัดเสียงช่วงแรกมั้ง นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัดเสียงในคลิปเอา นะครับ <coughs> เหมือนตัวผมบอกว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อ่ะท้ายมันเป็นท้ายแบบแกนเดียวนะครับมันไม่มีที่หลบไอ้เจ้าตัวแบตได้นะครับขออนุญาตกดกล้องนิดนึงนะครับ อ่ะถ้าเป็นท้ายอ้วนแบบนี้ นะครับข้อเสียมันก็มีข้อดีมันก็มีนะครับข้อเสียคือแก้มอ้วนแบบเนี้ย เวลาเราประทับบ่ามันมันจะค่อนข้างเกะกะตรงแก้มเขาตรงช่วงนี้นะครับแต่ข้อดีเขาก็มีนะครับข้อดีเขาก็คือในการเก็บแบตนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบตลูกเดียวที่ผมบอกว่าอ่ะเปิดตัวเนี้ยนะครับแล้วกดมันลงนิดนึงเห็นไหมว่าถ้าท่านใดขี้เกียจเอาแบตออกบ่อยๆนะครับ เราก็ใช้วิธีการเก็บแบตด้านข้างแบบนี้นะในกรณีที่เป็นก้อนเดียวนะครับอันนี้ผมเป็นแบบสามก้อน นะครับ อ่ะเสียบไปแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นก้อนเดียวเนี่ยเราสามารถเอาเอาสมมตินี้เป็นก้อนเดียวนะครับ มันก็เสียบข้างเข้าไปได้เลยฝั่งเดียวแล้วถึงเวลาเราใช้งานเราก็เสียบคาไว้ถึงเราจะใช้แบตนะครับเราจะชาร์จแบตก็คือเราไอ้หัวเนี่ยเก็บเข้าไปข้างในนะครับหัวสายชาร์จอันนี้คือหัวที่ชาร์จนะครับเราเก็บไว้ข้างในนะพอเก็บไว้ข้างในปุ๊บ แล้วเราจะปิดท้ายปิดอะไรมันง่ายนะครับมันเก็บแบตสะดวกแล้วสามารถยืดท้ายหดได้ปกติแต่อาจจะสั้นกว่าเดิมนิดนึงหรือท่านใดเก็บไว้แกนกลางได้ก็จะได้ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องระยะการปรับยืดหดของท้ายท่านก็สามารถเสียบคาได้เลยนะครับมันจะยืดได้อีกนิดนึงนะครับเพราะ ไอตัว ไอตัวสายแบตที่ผมให้ไปมันก็สั้นแต่มันจะมันไม่สั้นขนาดนี้มันยาวกว่านี้นะครับยาวกว่านี้ประมาณสักหนึ่งถึงสองเซนนะครับแต่นี่ผม test ให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ เสียบไปแบบนี้แล้วก็เสียบแบตนะครับ ปึ๊บ นะ อ่ะ เดี๋ยวสายมันสั้นนะทำให้ผมใช้งานยากผมขออนุญาตผมจะปิดท้ายให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นก้อนสามก้อนแยกนะมันก็เลยจะดูลำบากลำบนเนี่ยถ้าเราใส่แบตปุ๊บเราก็สามารถหด หดเพื่อหลบแบตนะครับ หลบเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ยืดออกมาได้ประมาณนี้นะครับเราหลบแบตปุ๊บมันจะมีหัวชาร์จอยู่มาแบบนี้เราก็เก็บไปข้างในแล้วก็ ปิดท้ายมัน เนี่ยมันก็เนียนแล้วนะครับข้อดีของท้ายอ้วน คือสามารถซ่อนแบตได้แนบเนียนนะครับและไม่มีปัญหาเรื่องข้อจะหักข้อแบตหักแล้วก็ระวังกันนิดนึงเวลาใส่ นะครับเนี่ยมันก็ซ่อนแบตได้นะครับถือว่าเป็นข้อดีของท้ายอ้วนนะครับ นะ อึ๊บ มานะครับมาทดสอบ semi กันนะครับ อ่ามีลูกค้าอยู่ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนัดแรกมันจะมีอาการวืดมันเกิดจากเจ้าตัวนี้ มันมีระบบคืนสปริงของเจ้าตัว อี เอ็น ซี นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น อี เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระบบคืนสปริงเนี่ยมันไม่ได้มีเห็นนานมากแล้วนะครับซึ่งกลายเป็นตัวหายากไปแล้วนะ นะครับระบบคืนสปริงอ่ะก็คือเวลาเรายิงปุ๊บ นัดแรกมันจะมีการเฟืองมันจะดึงอ่าไม่ใช่เฟืองมอเตอร์มันจะดึงเฟืองเอ้ยเออถูกว่ามอเตอร์มันจะดึงเฟืองก่อนหนึ่งทีนะครับเพื่อให้มันเข้าที่พอมันเข้าที่ปุ๊บ นัดต่อไปก็จะยิงได้ปกตินะครับซึ่งมันเป็นปกติของเจ้าตัว อี เอ็น ซี รุ่นที่มันมีขาเตะอ่าขาเตะคืนเฟืองนะครับอ่ะเรายิงอีกทีนึง อ่ะแล้วเราไปที่ safe นะครับฟังเสียงนะ นะ มันเป็นระบบง่ายๆนะครับที่มันให้มาซึ่ง ช่วงแต่รุ่นใหม่ๆอ่ะไม่มีแล้วไม่รู้ทำไมมันไม่ให้มาเป็นระบบที่ดีมากเลยนะกันเจ้าตัวสปริงสปริงลูกสูบล้านะครับดีมากเลยอ่ะผมชอบมากแต่ไม่รู้ทำไม อี เอ็น ซี เขาเลิกทำไม่รู้เพราะต้นทุนหรือเปล่าแต่จริงๆผมว่ามัน มันก็เปลี่ยนอีกสองชิ้นเองอ่ะมันก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้แล้วแต่อาจจะเพิ่มต้นทุนของเขาก็ได้แล้วเขาขายราคาไม่ได้ราคาเท่าเดิมนะครับเขาไม่ได้เพิ่มนะครับแล้วมันเหมือนอาจจะเป็นช่วงช่วงสงครามยูเครนหรือเปล่าทำให้เขาต้องลดต้นทุนลงเนื่องจาก วัสดุที่เขาใส่เพิ่มสองชิ้นเนี่ยเป็นเป็นพลาสติกกับโลเป็นเหล็กหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเพื่อเป็นคานคานคานคืนเฟืองครับมันเป็นตัวเตะนะครับตรงนั้นใส่ยากเหมือนกันนะตอนผมถอดเช็คข้างในนะใส่ยากเหมือนกันเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะผมบอกก่อนนะนะครับ เนี่ยขึ้นก่อนทีนึงแล้วก็ นะครับให้ทุกคนเข้าใจระบบเนี่ยอันนี้ safe นะครับกด safe มันจะกึดก่อนแล้วก็ เออให้เข้าใจระบบนะครับไม่ใช่ว่าปืนมีปัญหานะมันเป็นระบบของมันนะครับ อ่ะ มาทดสอบยิงนะครับ ใส่ลูกใส่ลูกนะครับเปิดช่องใส่ลูกแล้วกรอกลงไปนะครับ คือบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหานะครับแต่มันเป็นระบบของปืนมันเองให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคือระบบของปืนนะครับมันไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะว่าระบบพวกนี้เราไม่ได้เห็นมันนานแล้วไฟฟ้าซึ่งหลายปีมากนะครับซึ่งมันก็โอกาสที่จะเจอเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถามเป็นของดีไหมบอกเลยว่าของดีนะระบบคืนเฟืองอ่ะ ถ้าได้มีของ อี เอ็น ซี ค่ายเนี่ยแล้วมีระบบคืนเฟืองก็ก็ควรเก็บไว้นะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีขายแยกด้วยถ้าที่ผมหาในตลาดไม่มีอะไรขายแยก ไม่รู้กันทำไมไม่ทำขายแยกในเมื่อคุณจะ อี เอ็น ซี อ่ะในความรู้สึกผมนะ คือในเมื่อคุณมีระบบนี้มาแล้วแล้วคุณเลิกผลิตไปแล้วแล้วผมแนะนำว่าให้ขายเป็นอะไหล่แยก เพื่อที่จะมาเป็นอะไหล่อัปเกรดอีกทีหนึ่งก็ยังทำได้นะครับ ผมชอบมากเลยแต่รุ่นใหม่ๆหาไม่ได้แล้วนะครับ เออนะ อ่ะ ปั่นตูดปั่นตูด กด safe นะครับ ยิงหนึ่งครั้ง อ่า ยิงหนึ่งครั้งเพื่อให้เฟืองมันทำงานก่อนนะครับ ก่อนจะลงสนามยิงเช็คเคลียร์หนึ่งครั้งนะครับ เพราะตัวเนี้ยผมตั้งใจมาไม่ความแรงมันแรงมากนะครับ สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ สามห้าสอง สามสี่เก้า สามห้าสี่ สามสี่แปดความแรงน่ารักลงสนามได้ อาจจะเกินไปสองบางสนามเขาให้ลงนะครับเพราะมันมันแค่สามร้อยห้าสิบสองซึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนิดเดียวนะครับบางบางที่เขาให้ลงได้นะเขาไม่ได้ซีเรียสนะครับผมจะต้องถามสนามอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ โอเคนะครับไปดูความแม่นยำกัน โอเคครับมาดูความแม่นยำกันนะครับเป้าสิบเซนนะครับระยะสิบ ยี่สิบเมตรนะครับผม กับเจ้าตัว อี เอ็น ซี นะครับ อ่า เฮ้ยเออใช่ ยิงโคตรยากเลยแล้วเป้าก็เล็กนะครับ วีรบุรุษศูนย์เปิดนะครับขอลองสักทีหนึ่งไฟฉาย น่าจะใกล้ขิดแล้วครับ แบตนะ โอเค ต่อไปดูระยะสิบห้าเมตร โอเคครับเป้าสิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรขออนุญาตเปลี่ยนไฟฉายนะครับไอตัวนี้ที่ผมกำลังจะลงขาย ขออนุญาต ยังไม่แจ้งราคานะครับแจ้งเลยก็ได้เก้าร้อยค่าส่งห้าสิบ เพื่อได้สนใจนะครับ ระยะสิบห้าเมตรไม่มีปัญหา ใช่ครับไม่มีอยู่แล้วครับสำหรับศูนย์เปิด ยี่สิบเมตรเป้าเล็กขี้หายเลยนะครับ สิบห้าก็เล็กนะแต่พอยิงได้นะครับ เออตรงนี้โอเคดูระยะสิบเมตรกัน โอเคมาดูระยะสิบเมตรนะครับ เป้าสิบเมตร ระยะสิบเซน อีกแล้วเป้าสิบเซนระยะสิบเมตรนะครับ ออโต้นะครับ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับ ตัวปืนไม่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเข้า safe แล้วเนี่ยแล้วเราจะยิงใหม่เราให้กดเหมือนกด reset นะครับ หนึ่งที่ แล้วมันถึงจะออกนะครับมันเป็นระบบของมัน นะผมก็เป็นข้อดีนะครับอย่างหนึ่งคือ save เจ้าตัวสปริงเจ้าตัวสปริงลูกสูบไม่ให้มันล้าไวนะครับเราจะทำการ คืน มันคือการปลดล็อกตัวเบรกนะครับมันดันเบรกให้เปิดพอเปิดปุ๊บมันจะเตะเตะเบรกให้เปิดแล้วเพื่อให้เฟืองมันคืนกลับนะครับเป็นระบบที่มันทำออกมาได้ดีมากแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีให้แต่รุ่นใหม่ๆเลยก็เข้าใจได้แต่มึงควรทำตัวแยกมาขาย กูชอบ <laughs> เพราะดูแล้วน่าจะใส่กับรุ่นอื่นได้นะครับมันน่าทำมาขายนะเออผมก็อยากทำแต่ผมไม่รู้แม่งน่าจะยากดูจากระบบแล้วขาเตะเบรกขาเตะอะไรงานค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะว่า เบรกมัน เบรกมันใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมปกติใหญ่มากนะครับปกติมันใช้เบรกตัวนิดเดียวนะครับเบรกเบรกเฟืองนะเบรกเฟืองหน้าตัวเดียวพอเนี้ยพอเปลี่ยนมันเป็นแบบตัวเตะเบรกแบบสามารถปลดอ่าปลดเฟืองได้นะให้สปริงมันถอยได้ให้เขาเรียกให้ลูกสูบมันกลับไปที่เดิมนะครับมันก็มีอาการเรียกว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและทำให้หนึ่งช่างทำงานยากนะครับแต่ถึงงานยากแต่ผมชอบนะครับไม่ชอบตรงมันยากชอบตรงมันดีนะครับผมเออชอบตรงมันดีแค่นั้นแหละนะครับ เออผมชอบตรงมันดีนะครับ โอเคยิงได้หมดนะยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่ได้มีปัญหานะครับหลักๆก็คือเจ้าตัวนี้ต้องอาจจะต้องงัดออกนิดนึงนะครับแต่กับเจ้าสภาพนี้ถือว่าสวยนะนะแล้วตัวนี้สามารถออกได้นะครับ ดึงออกได้เลยแล้วแต่เราจะออกเพราะมันเป็นแค่ยางครอบเฉยๆนะครับโอเคยิงเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อน เปิดช่องใส่ลูกเทกลับลงไป อ่าพอเทเสร็จแล้วปุ๊บ ก่อนจะเอาแบตออกนะครับเคลียร์ อ่าหนึ่งนัดนะครับ อาจจะต้องกดไกลลึกนิดนึงนะครับตอนที่มันจะ reset นะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับ อืม กลิ่นซิลิโคนไม่มีอะไรผมตอนนึกตอนแรกนึกตอนแรกนึกว่าได้กลิ่นไหม้นะครับลองดูใกล้ๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่ถ้ามีกลิ่นไหม้ก็คือหน้า contact ไปแล้วนะครับอันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่แต่มันไม่ได้ไหม้นะไม่ได้มีกลิ่นนะครับตอนแรกนึกว่าใช่ไม่ใช่ นะครับเวลาลาก auto นะครับผมจะย้ำเสมอว่า ให้ยิงเป็นชุดนะครับอย่าลากทีเดียวจนหมดนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับปืนเดิมมันก็ไม่ได้ทนขนาดนั้นถ้าเราเล่นจน หักโหมปืนมากเกินไป นะครับเราต้องเล่นแต่พอดีนะครับไม่หักโหมเนาะปืนมันก็คือมันก็มีชิ้นส่วนที่มันต้องสึกหรอตามอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับวิธีการเล่นเนี่ยเราไม่ได้เล่นให้มันพังไวขึ้นเรายืดอายุการใช้งานของวัสดุให้มันอยู่กับเราได้นานขึ้นนั่นเอง นะครับผมโอเคนะครับเล่นเล่นเสร็จแล้วเคลียร์ลูกแล้วนะครับ safe แล้วเราก็แบตออกนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้ท้ายเป็นท้ายอ้วนนะครับข้อดีคือท่านเลื่อนลงมาชักแบต ท่านก็สามารถเอาแบตไว้ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บสายนิดนึงนะ แล้วก็ปิดเจ้าตัวท้ายนะครับ เนี่ยท่านก็เลื่อนท้ายมาปุ๊บแล้วท่านก็ปิด สักนิดหนึ่งแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลยครับ ดูแลง่ายๆนะครับ เราเลิกเล่นเราก็ เก็บปิดแค่นั้นเอง นะครับผมวันนี้ขออนุญาตแบตออกนี่แบตรองปืนนะเอาผมใส่ไปเดี๋ยวผมลืม นะครับผมโอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ และ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ